สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พิรพลครับพรุ่งนี้วันสำคัญฟุตบอลไทยเจอกับญี่ปุ่นเพื่อลุ้นไปฟุตบอลโลกซึ่งนอกจากนักกีฬาที่จะต้องลงไปออกรบกับคู่แข่งอีกหนึ่งคนที่สำคัญมากๆก็คือโค้ชที่อยู่ข้างสนามผมเองเคยมีโอกาสเจอกับยอดโค้ชหลายคนนะครับโค้ชซิโก้ที่พาทีมชาติไทยคว้าสามแชมป์สำคัญอย่างซีเกมส์แชมป์อาเซียนแชมป์คิงส์คัพหรือในต่างประเทศคลาดิโอ รานิเอรี่ผู้จัดการชาวอิตาเลียนที่เพิ่งพาจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ช็อกโลกคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษในฤดูกาลล่าสุดที่เพิ่งจะผ่านไปและโจเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กวาดความสำเร็จในทุกที่ที่เข้าไปทั้งในโปรตุเกสอังกฤษอิตาลีและสเปนซึ่งช็อตเด็ดที่ยอดโค้ชทุกคนต้องมีคือการปลุกใจครับซึ่งโค้ชหลายคนนี่ใช้เทคนิคเอาช็อตเด็ดของหนังมาเปิดให้ผู้เล่นดูก่อนเกมซึ่งหากพูดถึงหนังกีฬาที่มีช็อตเด็ดที่โค้ชพูดปลุกใจผู้เล่นและมีคนนำไปใช้มากที่สุดคือหนังเรื่องนี้ครับ
Between winning and losing.
จะคมเลือดไหลแค่ไหนจะสร้างแรงบันดาลใจเพียงใดเย็นนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาจัดเต็ม
จัดไป
ในสเตเดียมสามพระรามสี่